สาม บี บี นครนนท์พร้อมลุย สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดกราฟิกบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ ออกแบบทรงผมชายหญิง แต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ยอดก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนไปส่องนะครับ นักตบ สาม บี บี นครนนท์นะครับ ที่ได้ลงสนามฝึกซ้อมกันที่ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลนครนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อเตรียมตัวลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบห้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในรอบไฟนอล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยอดก็จะเก็บภาพบรรยากาศในการซ้อม มาให้เพื่อนๆพี่น้องและแฟนคลับ สาม บี บี นครนนท์ได้ดูกันนะครับ ส่วนทางด้านโปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในนัดแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภททีมหญิงนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกา ขอนแก่นสตาร์ วี ซี พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี นะครับ ส่วน สาม บี บี นครนนท์ พบกับเจเนอเรลี่สุพรีมชลบุรี อีเทค เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็ให้เพื่อนๆพี่น้องได้เชียร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในการซ้อมของ นักตบสาวจาก สาม บี บี นครนนท์กันเลยนะครับ สนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตี ดวงชีวิต ดวงปี การเงิน การงาน ความรัก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ดูดวงแบบสดๆ เชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ